เด็กๆวันนี้เรามาเจอกับวิชาภาษาไทยอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำข้อสอบกันนะคะ เราจะได้มีคะแนนเก็บกันเยอะๆ มาเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ นะคะ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ไปดูข้อสอบ ข้อแรกกันนะคะ มาดูนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 10 คะแนนนะคะ นักเรียนมาดูทีละข้อนะคะ คุณครูจะอ่านให้ทีละข้อนะคะ ข้อ 1 ข้อใดหมายถึงตัวสะกด นะคะ นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะกพยัญชนะตัวแรกของคำขอพยัญชนะตัวที่2ของคำคเสียงของพยัญชนะ ท้ายพยางค์หรือคำงอพยัญชนะที่มีเครื่องหมายกำกับอยู่ข้างบน ข้อ 2 ตัวสะกดเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรกตัวแปร ขอตัวเสริมคำคตัวประกอบงอพยัญชนะท้ายพยางค์ 3 ตัวสะกดมีทั้งหมดกี่แม่หรือกี่มาตรานั่นเองนะคะกไก่4แม่ขอไข่5แม่ คอควาย6แม่ งองู7แม่ ข้อ 4 ตัวสะกดแม่ใดมีรูปพยัญชนะที่ใช้สะกดมากที่สุด กไก่แม่กก ขอไข่แม่กด คอควายแม่กลม งองูแม่กล เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ ข้อ 5 คำว่ายนต์นะคะที่มีต่อเต่ารอเรือการันนะคะมีตัวสะกดอยู่ในแม่ใดนะคะ กไก่แม่กก ขอไข่แม่กด คอควายแม่กลมงองูแม่กล เป็นไงคะข้อสอบเราไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ โอเคนะคะต่อไปค่ะข้อ 6 นักเรียนมาดูข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 มาตราตัวสะกดที่มีรูปพยัญชนะใช้สะกดเพียงรูปเดียวมีทั้งหมดกี่มาตรานะคะกไก่1มาตราขอไข่2มาตรา คอควาย3มาตรางองู4มาตรานะคะข้อ 7 ตัวสะกดแม่ใดมีรูปพยัญชนะใช้สะกด5รูป กไก่แม่กก ขอไข่แม่กด คอควายแม่กลม งองูแม่กล เลือกให้ถูกนะคะเด็กๆ ข้อ 8 นะคะ ตัวสะกดแม่ใด มีรูปพยัญชนะใช้สะกด 6 รูป กอไก่แม่กลม ขอไข่แม่กล คอควายแม่กก งองูแม่กบ ต่อเลยนะคะ ข้อ 9 คำในข้อใดมิใช่ตัวสะกดในแม่กกทั้งสองคำ กอไก่ อัครสาวก สามารถ ขอไข่ ปริศนา มณีจักร คอควาย ปรารถนา อรรถรส งองู เมฆ สมัคร ข้อ 10 นะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อ 9 ดูให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยตอบนะคะ ข้อ 10 คำในข้อใดมีพยัญชนะท้ายพยางค์ 4 เสียง กอไก่ สีเทียนศรัทธาสง่าทูล ขอไข่ จำรูนจำรัดยอมฉัตรชัย คอควาย โอเทิดองค์ธาตุทิพย์ไอศูร งองู ย่อเหลี่ยมเยี่ยมลอยบัลลังก์เลิศ ดูดีๆนะคะเด็กๆ เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูตัวอย่างจากหนังสือเรียนได้นะคะเด็กๆ นะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ โชคดีนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบให้ถูกต้องทุกข้อเลย บ๊ายบายจ้า